สวัสดีค่ะ พบกับกวิสราพระเครื่องพระบ้านนะคะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่เก้าค่ะพี่ๆยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ มีพระบ้านค่ะมาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ เช่นเคยเลยราคาพิเศษเหมือนเดิมค่ะที่รายการละ สองร้อย บาทนะคะ มีค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทาง ห้าสิบ บาทนะคะ เหมือนเดิมเลย สะดวกโอนนะคะ น้องจัดส่งให้ฟรีนะคะ ช่องทางการติดต่อค่ะพี่ๆยังคงเป็นช่องทางเดิมเบอร์เดิมและไลน์เดิมค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า หก เจ็ด สี่ สอง เจ็ด ค่ะ สามารถโทรเข้ามาหรือแอดผ่านไลน์มาได้เหมือนกันนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของน้องไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิป อี พี ต่อๆไปนะคะ พี่ๆรับชมแล้ว ถ้าอยากพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมรายการไหนนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ หรือจะแอดผ่านไลน์มาพูดคุยก็ได้ค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรายการพระบ้านกันเลยค่ะ รายการที่หนึ่งค่ะพี่ๆค่ะ จะเป็นรายการนี้เลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ วัดพญาตค่ะ ไปพร้อมผ้ายันนะคะ เลี่ยมอยู่ในกรอบค่ะพี่ๆ รายการนี้รายการที่หนึ่งนะคะ เก่าสวยเลยค่ะ รับชมพิจารณาดูได้เลยค่ะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สองค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ วัดเขาบันไดอิฐค่ะพี่ๆ รายการที่สอง ปีพศสองห้าศูนย์สามนะคะ นี่เก่าๆสวยๆเลยค่ะ พี่ๆรับชมกันดูได้เลย ชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ ด้านหลังเป็นรูปยันนะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่สองค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สามนะคะ เป็นพระซุ้มกอค่ะพี่ๆ นี่เนื้อพิมพ์เก่ามากๆเลยนะ เนี่ยพี่ๆรับชมดูนะคะ โดยรอบแล้วก็เก่าสวยงามนะคะ พี่ๆขาเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สามค่ะ รายการต่อไปรายการที่สี่ค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบหนาๆสวยๆค่ะพี่ๆพิจารณาดูนะ อยากรับชมรายการไหนเพิ่มเติมเนี่ยพี่ๆแอดไลน์น้องมานะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้หรือว่าขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สี่ค่ะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ห้าค่ะ เป็นพระศรีวลีนะคะ หลวงปู่โต๊ะค่ะ เลี่ยมให้อยู่ในกรอบนะพี่ๆสวยงามเลยนี่ เป็นพระเนื้อผงนะคะ รายการนี้นะ เป็นรายการที่ห้านะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่หกค่ะ สมเด็จวัดระฆังนะคะ พิมพ์เก่าๆค่ะ ปิดทองไปให้ด้วยนะ เลี่ยมไปให้อย่างดีเลยค่ะ รายการนี้รายการที่หกค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่เจ็ดค่ะพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมค่ะรายการที่เจ็ดนะคะสองร้อยบาททุกรายการค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะค่าจัดส่งก็ห้าสิบบาทค่ะพี่ๆเหมือนเดิมเลยนะคะ สะดวกโอนยังไงน้องจัดส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆค่ะนี่เลย รายการนี้นะคะเป็นรายการที่เจ็ดค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่แปดค่ะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะนี่องค์เล็กๆเนาะพี่ๆ เป็นพระรูปหล่อปิดตานะคะนี่นะรายการที่แปดนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่เก้าค่ะ เป็นพระศรีวลีนะคะหลวงปู่โต๊ะค่ะ ฝังตะกรุดไปให้ล้อมรอบเลยนะพี่ๆรายการนี้รายการที่เก้าค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบ เป็นจอบใหญ่นะคะหลวงพ่อเงินค่ะรายการที่สิบนะคะ เก่าๆสวยๆค่ะพี่ๆพระบ้านเลยนะสวยงามมากๆเลยค่ะรายการที่สิบ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบเอ็ดค่ะ เป็นกำไลงาอัดนะคะพี่ๆกำไลงาอัดอันนี้เป็นหัวแต่งเป็นหัวมังกรนะ รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆ ชื่นชอบยังไงก็สามารถ โทรเข้ามาจับจองได้นะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะพี่ๆเบอร์โทรติดต่อด้านล่างเลยนะคะรายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เข้ามารับชมแล้วน้องฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะรายการต่อไปรายการที่สิบสองค่ะเป็นเหรียญปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะนี่หนาๆสวยๆเลยค่ะด้านหลังก็เป็นหลังยันแบบนี้เลยนะพี่นะรายการที่สิบสองค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบสาม เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยค่ะเหรียญเก่าๆค่ะพี่ๆ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นเก่านะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบสามค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาค่ะรายการที่สิบสี่นะ เก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ๆรับชมกันดูก่อนนะคะ ชื่นชอบยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะรายการนี้รายการที่สิบสี่ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบห้า เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะพี่ๆเหรียญเก่าๆสวยๆนะรายการนี้รายการที่สิบห้านะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบหกรายการนี้ค่ะ เป็นจอบใหญ่ปิดตาหลวงพ่อเงินค่ะ นี่แปลกตาดีนะพี่ๆลองรับชมกันดูนะ อยากได้รายการไหนนะคะ ชื่นชอบรายการไหนเป็นพิเศษสามารถโทรเข้ามาจับจองได้ตลอดเลยนะคะ เบอร์โทรติดต่ออยู่ด้านล่างค่ะพี่ๆ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า หก เจ็ด สี่ สอง เจ็ด นะคะ สามารถโทรเข้ามาหรือแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์ ได้เลยค่ะ ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกวิสราพระเครื่องพระบ้านไว้ด้วยนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่เก้าแล้วนะพี่ๆนะ สองร้อย บาททุกรายการเหมือนเดิมค่ะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปานค่ะ เหรียญเก่าๆสวยๆนะคะ นี่ด้านหลังเนาะ เป็นพระบ้านๆค่ะพี่ๆ พระบ้านเก่าๆค่ะ รายการนี้รายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบแปดค่ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อเงินค่ะ พิมพ์ใบโพนะพี่นะนี่เลยรายการนี้รายการที่สิบแปดนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบเก้าค่ะ เป็นนางพญานะคะ อันนี้เป็นเก่าๆนะ สีนี่จะค่อนข้างเป็นสีสองสีเลยนะพี่นะ รายการที่สิบเก้าค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะ ปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ พี่ๆรายการที่ยี่สิบนะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ เก่าๆค่ะพี่ๆรายการที่ยี่สิบค่ะ ชื่นชอบสนใจถูกใจรายการไหนโทรเข้ามาจับจองได้ตลอดเลยนะพี่ๆ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยได้ค่ะพี่ๆค่ะ เบอร์โทรด้านล่างเลยนะ สามารถโทรเข้ามาได้ตลอดเลยนะพี่ๆนะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่โต๊ะค่ะ ไปพร้อมรูปถ่ายนี่เลี่ยมกรอบเป็นสองชั้นไปให้เลยค่ะ นี่มีของเก่าสะสมอยู่ด้านในด้วยนะพี่ๆนะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะ เป็นพระเลี่ยงนะคะ เป็นพระเลี่ยงลำพูนนะพี่ๆรายการที่ยี่สิบสอง เป็นพระเนื้อดินนะคะ เก่าสวยดีเลย อันนี้ด้านหลัง รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อขาวค่ะ เหรียญเก่าๆนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อขาวปีพศสองห้าสามเก้าค่ะ รายการนี้นะ เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ นี่เหรียญเก่าๆเลยพี่ๆ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ สองร้อย ทุกรายการนะคะ มีค่าบริการเก็บเงินปลายทาง ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะพี่ๆนะ จะซื้อกี่องค์นะคะ ก็มีค่าจัดส่งเท่าเดิมค่ะ แต่ถ้าพี่ๆสะดวกโอนนะคะ น้องจัดส่งให้ฟรีได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินอุ้มบาทนะคะ รายการนี้ รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ รายการต่อไปรายการที่ ยี่สิบหก ค่ะ เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะ หลังยันนะพี่ๆนะ รายการนี้นะคะ รายการที่ ยี่สิบหก ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะพี่ๆรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ นี่สวยงามแบบนี้เลยนะ เหรียญเก่าๆสวยๆค่ะ รับชมกันดูนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ ด้านหลังเป็นหลังพัดยศใหญ่ค่ะพี่ๆรายการนี้เลี่ยมกรอบพลาสติกไปให้หนาๆสวยๆค่ะ รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ หลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้ค่ะ รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ ไปกันต่อที่รายการสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะ รายการที่ สามสิบ นะคะ สองร้อย บาททุกรายการค่ะพี่ๆ มีค่าจัดส่งปลายทาง ห้าสิบ บาท โอนจัดส่งให้ฟรีนะคะ ชื่นชอบสนใจถูกใจรายการไหน แจ้งหมายเลขรายการ แจ้ง อี พี นะคะ กันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อนี้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า หก เจ็ด สี่ สอง เจ็ด ค่ะ โทรเข้ามาหรือแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์ มาได้เหมือนกันค่ะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกวิสราพระเครื่องพระบ้านไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ